สวัสดีครับ ผมเอนะ วันนี้จะมาติดตั้งชุด กระจก มองหลังที่มีกล้องนะครับ อันนี้ของ คุณป้อม คือชุดนี้ ยังไม่ได้แกะ ได้มาสักพักแล้ว แต่ว่า ยังไม่ได้ติดสักที วันนี้ก็เลยจะมาติด ตอนนี้รื้อเสา A รื้อเสา A ออกก่อน มันมีกล้องเดิมอยู่ของผมที่ใช้อยู่มันเป็นตัวเนี้ย ให้รื้อออก มาต่อสายไฟ ไฟที่จ่ายอันนี้ของเดิม นี่คือไฟที่ของเดิมนะครับ ที่ต่ออยู่ เส้นนี้ก็มาเป็นสีแดงนี่เป็นกราวต่ออยู่ที่น็อต เพราะไฟมาจากตรงนี้ครับ ตอนช่างที่ต่อให้ เดี๋ยวจะต่อกลับขึ้นไปเหมือนเดิม จะมีชุดสายของกล้องตัวใหม่ จะเป็นชุดนี้ อันนี้จะต่อเข้ากับ ตัวกระจกนะครับ มีกล่องฟิวส์ อันนี้คือไฟ ยังต่อไฟเนี่ย เดี๋ยวต่อเข้าชุดนี้ แล้วก็จะมีให้สอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อินพุต 2 อัน มีวิดีโออินกับแคมเมรา คือต่อได้ ถ้ามีกล้องหน้ากล้องหลังก็ต่อได้เลย เดี๋ยวลองต่อกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต่อชุดไฟที่จะจ่ายไฟให้กับตัวกล้องนะครับ ก็เอาตอนนี้เอาไฟจากตรงนี้ครับ ชุดเนี้ย เป็นสายสีเขียว อันนี้เป็นจุดเดิมที่เคยต่อกล้องมานะครับ ผมก็ต่อเข้าจุดเดิมนะ สีเขียวในชุดเนี้ย น่าจะมีอยู่เส้นเดียวนะครับ สีเขียววันนี้ ส่วนกาวก็เข้าหัวน็อตอันเดิม นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราพันเทปให้เรียบร้อยก่อน ตอนนี้ก็ต่อสัญญาณภาพ เนี่ยตัวสายสัญญาณภาพจากกล้องหลังนะครับอันนี้มัน มาจากกล้องหลัง แล้วก็ต่อเข้าตัวคาเมล่าครับแล้วก็พันเทปสักหน่อยกันหลุด นะครับ กล่องฟิวส์ก็ซ่อนไว้ในนี้ ตรงนี้หน่อย อันนี้ก็ลองต่อดูก่อนนะครับเดี๋ยวลองเนี่ยต่อแล้ว เดี๋ยวเราลอง test ไฟกันดูก่อนว่า จะติดไหมก่อนเดินสาย นะครับ อันนี้ผมใส่ เกียร์ P ไว้แล้วเอ้ยเกียร์ R เกียร์ R เดี๋ยวเกียร์ถอยหลังไว้ ไหนเอ่ย นี่ครับ โอเคใช้ได้ ติดสัญญาณมา เดี๋ยวเราลองติดตั้งขึ้นไปดู ก่อนอื่นนั้นถอด กระจก ห้องเก่าออกก่อน ถอดไงวะ ลองถอดตัวล่างก่อน ก็เดี๋ยวถอดกระจกชุดนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถอดยังไงนี่ก็ถอดชุดฝาครอบออกแล้ว เห็นหรือเปล่า ชุดฝาครอบตอนนี้ก็ถอดชุดอีก เนี่ย ถอดออกแล้วนะครับ อันนี้ก็ถอดกระจกนี่ก็ บิด นี่ครับบิดปึ๊บ ออกเลย อันนี้มันจะมีที่ล็อก สายเซ็นเซอร์อยู่นิดนึงก็ปลดออกนะครับ อันนี้คือขั้วชุดของกระจกชุดใหม่นะฮะ อันนี้ก็น่าจะบิดใส่ได้เลย เดี๋ยวจะพังซะก่อน เดี๋ยวต้องใส่ก่อนดีกว่าครับมือเดียวไม่ถนัดเดี๋ยวจะพัง ไขแล้ว เรียบร้อย ตำแหน่งกระจก จะต่ำกว่าของเดิมนิดนึง ดูจากการมองที่จริงมันยังอยู่ดับขึ้นมาอีกนิดนึง นี่มันต่ำ แต่ทัศนวิสัยในการดูก็การมองไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวลองมาเดินสายกันครับ ตอนนี้ใส่ ตัวฝาตรงนี้ปิดไปแล้ว แต่ว่า ตัวนี้ ปิดไม่ได้ ต้องไปตัด ออก เนี่ยครับ เพราะว่ามันจะเข้าไปครอบ ไม่ได้ ติดขา ตัดตรงนี้ออกเดี๋ยวไปตัดก่อน อันนี้จะมาเลื่อยกันแล้วนะครับนี่ ไปเรื่อย คัตเตอร์กรีดไม่ออกลองกรีดดูแล้ว พลาสติกมันแข็งมาก เดี๋ยวลองเลื่อยเลื่อยแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บงานด้วย ตะไบละเอียดนะฮะ เดี๋ยวลองเลื่อยดูครับ สรุปแล้วยังใส่ไม่ได้ต้องมาปาดเพิ่มนะครับตอนนี้มันติด เนี่ย เราก็เลื่อย เข้ามาอีกนิดนึงตอนนี้ปุ๊บเอาคัตเตอร์ กรีด แล้วก็ เนี่ย เอาคีมจับแล้วหักเลย กรีดสัก 2-3 ทีให้มันมีร่องลึกนิดนึงนะครับ แล้วเวลาหักปุ๊บ มันจะเป็นรอยตรงพอดี นี่อย่างนี้เลย แต่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลองไปใส่ดูว่าใส่ได้ไหม ในที่สุดก็ใส่ได้แล้วบากลงมาเยอะพอสมควร ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ครับเรียบากไป เพราะ เราต้องมาให้ถึงร่องล็อกตรงนี้ครับ ถึงจะแน่นสนิท อันนี้ก็เรียบร้อย ทำตรงนี้นานเขาเรียกว่าทำนานกว่าเดินสายไฟ เดี๋ยวมาปิด ตรงนี้ให้เสร็จเสา A ตอนนี้ก็ติดเสร็จแล้ว เรียบร้อย มาเทสเขาเรียกว่าอะไร มันมีปุ่ม วัดแสง ด้านหลังก็จะมี อันนี้ลองเทสให้ดูนะครับว่า ดูจากภาพด้านหลัง อันนี้ผมจะปิดเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะปรับแสงอัตโนมัติ นี่ อันนี้เราบังข้างหลังไฟปั๊บ มันจะเปลี่ยน แต่ไอ้ปุ่มนี้ผมไม่แน่ใจ ปรับยังไงเอ่ย ไอ้ปุ่ม power เปิดปิด เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์ถอยหลัง ให้ดู ปั๊บ ใส่เกียร์ R แล้ว ผมว่าสายที่เดินของเก่าสัญญาณน่าจะมีรบกวนนิดนึง ถ้าเดินใหม่ผมว่าน่าจะดีกว่านี้ นี่ลองปรับแสงดู ก็ปรับความเข้ม ว่าบิด อยู่สัก10ผมว่ากำลังดีนะที่ผมใช้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวถ้ากล้องหลังที่เบิกศูนย์มาเมื่อไหร่ก็คงจะต้องเดินสายใหม่ดีกว่า ตัวสายสัญญาณกล้องหลังนะครับ อันนี้ก็เก็บเรียบร้อย ด้านเสา A ตัวกล่องฟิวจะเก็บอยู่ใต้เก๊ะตรงนี้ มัดไว้ให้ดี มันจะไม่ได้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอเค เรียบร้อย ตังยังไม่ได้จ่ายด้วย ป้อมอย่าเพิ่งทวงนะ ยังไม่มีตังค์ โอเคนะครับ สวัสดีครับ